รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวยไหมล่ะข้างหลัง
อย่าเรียกว่าสวย เรียกว่างดงามเกินบรรยาย
เดี๋ยววิวแบบนี้สวัสดียัง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่น้ำดานูบละ
สวัสดีก่อนเลยโห
<laughs> เปล่าเพราะว่าหลังจากนี้พาซ่าบาซาจะพาคุณผู้ชมไปล่องแม่น้ำดานูบเนาะ
ทริปนี้เราไม่เดินเราไม่นั่งรถ แต่เราจะล่องเรือ
ลอยลอย
ลอยกันไปชิลๆ
ลอยลอยใช่ข้อสำคัญคือเราล่องไปเรื่อยๆ หลายประเทศ
ผ่านมาสัก 4-5 ประเทศเลย
ใช่ มีฮังการี มีเช็ก มีออสเตรีย เยอรมัน แล้วก็สโลวาเกีย
ใช
อะไรอย่างเงี้ย
่
หลาย ๆ ที่หลาย
เราก็จะแวะไปตามเมืองต่างๆด้วยนะคะ
ๆเมือง โอ้เพราะว่าแม่น้ำดานูบมันยาวมากไง3,000เกือบ 3,000 กิโล
คือยาวแบบครอบคลุมกี่ประเทศอะพี่
ถ้า 10 ประเทศ แต่ของเรานี่ผ่านประมาณน่าจะ 4-5 ประเทศอะไรอย่างนี้ เราค่อย ๆ ไป จะล่องให้ครบไหม จะได้
ก็อยากจะครบพี่ก็กี่คืนอะ
ถ้างั้นแกต้องคุยกับเรือเพิ่มละ
เดือนไหม
Danube Dream ในครั้งนี้เนี่ย มันเริ่มต้นที่นี่แหละ Budapest
Budapest แล้วตอนนี้เนี่ยเราอยู่ฝั่งนี้
ใช่
ฝั่งนี้เขาเรียกฝั่ง
บูดา
บูดา
ที่เห็นข้างหลัง
ฝั่งเปสต์
นั่งเหมือนอยู่ตรงแลนด์มาร์คของ Budapest เลย เพราะว่าใครๆมาก็คงอยากจะถ่ายรูปกับข้างหลังเป็นนางแบบที่ขึ้นกล้องมาก
ใช่ สวยงามมาก
เอ้ยแต่อยากดูกลางคืนด้วยนะ มาแล้วยังไม่เคยเห็นกลางคืนเลยไอ
ต้องบอกว่าที่นี่เนี่ย ไฮไลท์ก็อยู่ที่กลางคืนด้วยเนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นคืนนี้เดี๋ยวเราไปลุยกัน
ไม่นอนนะ
ไม่นอนไม่นอนอุ้ย
เขา บอกกลางคืนนี้ติดไฟแล้วแบบ
ระยิบระยับเลย
เซ็กซี่เซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
ระหว่างนี้เราสักรูปพี่
เย่
บนเอาไว้เหรอพี่ บนเดินเหรอ
บนอะไร นี่
เฮ้ย
คนเขามาเที่ยวฝั่งบูดากันเนี่ยนะเขาขึ้น cable car ไอ้นี่ชวนเดิน ชวนคนซึ่งไม่ค่อยอยากจะเดินเลยอ่ะ
นี่ฟิตมากเข่าเข่าดีละไม่มีกึบกับ กินคอลลาเจนมาอย่างดี
เดินไปนี่ดีสิกุบกับกุบกับอะไรเงี้ยไม่แต่จริงๆเขามี cable car อยู่ตรงนู้นแต่ว่าจริงๆอ่ะสำหรับคนขึ้นฝั่งบูดามีทางเลือกก็คือเดินเลาะสวนอากาศดีไหม
อืม นี่แหละเดินนี่ อากาศดีมากแต่ก่อน
เนี่ย สูดหายใจอ่ะ
ฝั่งบูดานนี่คือเป็นเขาเหรอคะ
มันเป็นเนินๆเห็นป่ะเนินๆดังนั้นเนี่ยแหล่งท่องสถานที่ท่องเที่ยวทั้งหมดอ่ะไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกนะบูดา Castle หรือจะเป็นโบสถ์อะไรต่างๆเนี้ยอยู่บนเนินหมดเลยเดี๋ยวเราค่อยๆเดินเลาะเลี้ยวไปแถวนี้
ค่ะ ถ้าอยากจะชมฝั่งนี้ก็ต้องขาแข็งแรงนิดนึงแต่ถ้าไม่แข็งแรงก็เชิญ cable car นะคะเขามีให้
cable car ก็ตังเราก็มีแต่ว่าไออยากเดินไงเห็นว่าไออยากเดิน
ว่าจะเปลี่ยนชื่อรายการละ
เป็น
พาซ่า
พาซ่าพาเดินไปเลยดีกว่า
Stop
เป็นไงคุ้มค่าแก่การเดินหอบมาฮิปฮอปมาเมื่อกี้
พลุงพลังขึ้นมาเลย โอ้โห
แต่เราเดินมาจากซอกนู้นปึ้งขึ้นมาเจอนี้เลย เป็นลานเลยนะไอ
สวยมากนี่เป็นโบสถ์ที่สวยมากนะเนี่ย
ใช่โบสถ์แมทเทียส
เขาบอกว่าสร้างมา700 ปีแล้ว
ความเลอค่าอยู่ที่เป็นมรดกโลกด้วยไม่ได้อยู่คือปกติโบสถ์อะเก่าแต่บางอันก็ไม่ได้เป็นมรดกโลกนึกออกป่ะแต่อันเนี้ยคือความเลอค่าตั้งไล่ตั้งแต่หลังคาเขาจะไล่สีสวยแล้วก็ข้างใน
ใช่ มีภาพเขียนมีเป็นกระจกสีบอกเล่าเรื่องราวจริงๆความสำคัญของโบสถ์เนี้ยเขาเอาไว้เฉลิมเขาเรียกเฉลิมฉลองเฉลิมราชสมบัตินะของกษัตริย์ที่เนี่ย
ใช่ ใช่ ของฮังการี
ใช่ค่ะ
เวลามีการแบบว่ากษัตริย์องค์ใหม่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดจะเฉลิมฉลองก็
ค่ะ ใช่อันนี้ก็สร้างให้กับกษัตริย์แมทเทียสด้วย
ที่นี่ ใช่ อะไรนี่ไอ้นี่
ข้างๆ อันนี้พระเจ้าสตีเฟนที่หนึ่ง
อุ้ยแต่เดี๋ยวก่อนเราลืมไปลืมบอก
ว่า
ก่อนจะไปพระเจ้าสตีเฟนที่หนึ่งไม่น่าเชื่อว่ามียุคหนึ่งช่วงที่พวกเติร์กเข้ามา
อ๋อ
ลุกรานอ่ะที่นี่เป็นมัสยิด
เคยเป็นมัสยิด
มีหลายที่หลายเมืองในยุโรปอ่ะไอ้ที่พี่เคยไปอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็แบบมีสภาพเป็นอย่างเงี้ยแม้กระทั่งที่อิสตันบูล
อ่า
ก็มี โบสถ์เป็นวิสุเหร่าแล้วกลับมาเป็นโบสถ์
ใช
เซนต์โซเฟียที่เซนต์โซเฟียฮาเกียโซเฟียก็จะมียุคหนึ่งนี่ที่นี่ก็เหมือนกันคือสังเกตว่าที่ไหนที่พวกออตโตมันหรือพวกเติร์กเข้าไปอ่ะก็จะมีแบบนอกจากมีพวกฮัมมัมมีอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่พวกออตโตมันอย่างเดียวสิใช่ไหม
่ ใช่เซนต์โซเฟียละ มีไอ้นี่ด้วยทางอะไรก็มามองโกเจงกิสข่านก็มาตีแถวนี้นี่ถึงเกิดป้อมนี้
พวกมองโก ใช่
นี่ ป้อมอันนี้ป้อมเขาสร้างให้กับเชิดชูเกียรติให้กับชาวประมง
ใช่จริงๆมันหลายหน้าที่นะเวลามีป้อมปุ๊บอะ
ค่ะ
เราจะรู้เลยว่าเขามีป้อมเอาไว้คอยสอดส่อง
คอยสอดส่องเนี่ยเพราะตรงนี้เป็นแม่น้ำใครเข้าน่านน้ำมาปุ๊บก็จะเห็นก่อนเลยจากป้อมอันนี้
แม่น้ำดานูบใช่ ใช่เพราะมันสูงไงพอสูงปุ๊บเวลามีความไม่ชอบมาพากลมาปุ๊บจะเห็นก่อนเลยอ๋อไอ้นี่มันซุ่มๆเดินเรือมาเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะส่องกล้องไปเห็นหมดเลยแต่ว่าอันนี้อันดับความสำคัญที่สองก็คือว่าเขายกย่องใช่ไหมพวกชาวประมง
ใช่ อ่ะ เขายกย่องชาวประมงในช่วงที่มองโกเข้ามายกทัพเข้ามาจะมารุกรานก็ชาวประมงเนี่ยก็แสดงความเขาบอกว่าเป็นป้อมแสดงถึงความกล้าหาญของชาวประมงที่ปกป้องเมืองของตัวเอง
เข้ามารุกราน ก็แสดงว่าต้องมีชาวประมงที่เสียชีวิตแกว่าไหมเอ่อใช่แต่ทุกวันนี้ป้อมตรงเนี้ยเป็นเหมือนจุดชมวิวเขาบอกว่าใครที่มองหาจุดชมวิวที่ดีที่สุดที่จะเห็นทั้งฝั่งเวลาขึ้นไปตรงจุดชมวิวเห็นทั้งฝั่งแบบเห็นแม่น้ำดานูปแบบทอดยาวเห็นฝั่งเปสรวมถึงถ้ามองมาแล้วฝั่งเนี้ยก็จะอาจจะเห็นแบบฝั่งบูดาด้วย
ใช อ่าฮะ นี่น่าจะเห็นไปถึงรัฐสภาฝั่งนู้นน่ะ
ใช่ เออนี
ทั้งหมดเลยเนี่ย่
ฉันเคยได้ช็อตเด็ดถ่ายรูปตรงเนี้ยลองมองช่องเนี้ยไปแล้วเห็นรัฐสภาอยู่ตรงเนี้ยภาพนี้นะแบบเวลาโอ้โหสวยเดี๋ยวเข้าไปดูตรงนี้ตรงนี้เข้าได้
แต่วันนี้เสียดาย
แต่ทำไมนะอันนี้รูปปั้นใครนะ
แสงตุน เจ้าสตีเฟนที่หนึ่ง
อ๋อ
ก็มีสร้างอนุสาวรีย์อยู่ตรงนี้งั้นเราใช้เวลาอยู่ตรงนี้สักสั้นๆ2 นาทีพอ พอไหม
ฮะ
2 <laughs> สั้นไหมอ่ะ
สั้นไป หายใจจบละ <laughs> เอาอะไรก่อนเอาอะไรก่อนฉันอยากชมวิวก่อนขอไปดูตรงนู้นก่อน
โอเคงั้นเดี๋ยวไปดู เนี่ยไปดูป้อมจากป้อมเนี่ยไปดูวิวตรงนั้นก่อนดีกว่า
ไป โอ้ไม่น่าเชื่อเดินสเปะไปสเปะมาต้องบอกสเปะสปะ
ใช่สเปะจริงๆเพราะว่า
ใช่ไหม เออ
ไม่รู้เลยว่ามีตลาดตรงนี้ซ่อนอยู่ในโอบของตึกเลย
ใช่ คือ อย่างนี้ โรงแรมบอกเราว่านี่มันมีตลาดอาหารใหญ่เลยนะเธอต้องนั่ง metro ไปตึ๊ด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 ดูในแผนที่ก็เลยเอาไว้ก่อนก็เลยเดินเลี้ยว
ไปไกล นี่กะจะไปนี่จะไปแม่น้ำกัน
กะจะเดินไปแม่น้ำดานูบก็เลยมาเจอ square ชื่อจัตุรัสอะไรอะไอ
ชื่อยากมากโวโรสมาติโวโรสมาติเตร์โวโรสมาตินี่คือชื่อที่นี่โวโรสมาติแล้วก็เตร์แปลว่า
อ่านตามโพย อ๋อ
square
แล้วชื่อตลาดอ่ะ
ก็ไม่ได้ง่ายเลย
ก็ไม่ได้ง่าย
<laughs> ตาวาซีวาซาร์
อ๋อแต่ทำให้เรารู้ว่าคำหนึ่ง ภาษาฮังการีอ่ะ Bazaar
เขามีตัว R
ก็คือบาซาร์ก็คือเหมือนกับ bazaar เลย
ใช่บาซาร์
คือตลาดเนี้ยมันเป็นตลาดที่
เขาบอกว่าเป็นตลาดช่วงสปริงเพราะว่าไอตาวาซี่นี่แปลว่าสปริง
สปริงเท่านั้น สปริงใช่ก็คือหมดสปริงก็ไม่มีแต่บรร่ยากาศมันดีเพราะอะไรรู้ว่าหนึ่งบางตลาดเราไปช่วงหนาวมันจะหนาวจนเราไม่อยากเดินส่องของแกดูของดิ
ใช ใช บอกแล้วว่าคือเดินมาเนี่ยพี่การไม่ได้มาถามข้อมูลหรอกคงจะได้เสียตังค์ร้านนี้แหละ
ใช่ตอนแรกกะว่าเดินเข้ามาเอ้ยถามข้อมูลแต่ว่า
ไม่ได้ถามหรอก
ไอถามนานนานว่ะอะไรอย่างงี้ดูถามนานนานอะไรอย่างเงี้ยอยาก
ถามนานมาก แต่ตลาดเนี่ยเขาบอกว่าเปิดเดือนนี้นะคะเดือนเมษาเนี่ยแหละถ้าเกิดใครมาเที่ยวช่วงเดือนเมษาก็จะได้เห็นตลาดงดไหมคะ
เออ
งดงามนะงดแล้วซึ่งความงาม
<laughs> แกหันไปดูหน้าแม่ค้าก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือคนที่เนี่ยเขาทำงานฝีมือเก่งอะเราดูลักษณะแบบอะไรอย่างเงี้ยก็มาเดินหาที่ตลาดนี้ได้
ใช่ นี่มันเหมือนผ้าสักหลาดไหม
เปิดทุกวันตั้งแต่8 โมงเช้าไปยันประมาณ2 ทุ่ม แต่ถ้าเป็นวันอาทิตย์อาจจะแบบเปิดสายหน่อย 9 โมง่
ใช แล้วก็รู้สึกจะมีตรงนู้นเนี่ยมีเวทีการแสดงด้วย พี่การเสื้อยับอ่ะวันนี้
ฮะ
เอาอันนี้รีดเสื้อก่อน
เอาแวะรีดเสื้อ เสื้อไปรีด
ว่ารีดเสื้อก่อน
มัน
เวก้าเล็บ
รีดอะไรวะแกฉันอยากรู้
เดาว่าน่าจะรีดไอ้นี่แป้ง
อ๋อ
right
Yes, you know, that's a potato.
Can you try?
potato อ๋อ
Wow, and then
For this,
อ๋อ
รอดูอยู่ว่ามันจะใช้เตารีด
อ๋อ
that shape.
อ๋อเป็นแบบนี้เป็นเหมือนแป
That's a potato
้ ง
pancake.
Pancake, potato pancake.
แพนเค้ก
Potato pancake.
คือตลาดที่เนี่ยเขายัง quote เป็นเงินไอ้นี่อยู่ฟลอรินแต่ว่าถ้าจะจ่ายเป็นยูโรก็ได้เขาก็กลับมา1ยูโรก็ประมาณ300ฟลอริน
300 Is it for what?
ร้านนี้หอม
ร้านนี้น่าสนใจอ่ะนี่เขาเอาพวกมะนาวส้มพริกเพลิกมานะเนี่ย
นี่ ร้านนี้เป็นการรวบรวมสมุนไพรและผลไม้ของดีๆทั้งหมดเอามาทำเป็น
อืม
decoration อย่างเดียวเป็นงาน
อื
decoration
ม
อบเชย จะเห็นว่ามีอบเชยส้ม
อื ม กวาน
มะนาว พุทรากวาน
อืม
โวโรสมาติน
โบโลสมาติอ๋อนี่
แสดงว่าเดาถูก เพราะโดยมากชื่อจัตุรัสตั้งตามบุคคลสำคัญ
เขาอยู่น
He's a writer or poem อ๋อ
ี่
เป็นนักกว
อื
ี
ม
Hungarian poem แสดงว่าเดาถูกไงว่าแบบปกติถ้าอย่างเงี้ยก็จะต้อง
ต้องมีนั่นนะ
เอาตามตั้งตามคนมีชื่อเสียงจริง ๆ ด้วย มาตลาดเราไม่เสียเงินมันก็ใช่ที่นะไอ้นะเราก็ซื้อไปงั้นแหละตามเขาเรียกอะไรนะ
ตามธรรมเนียม
ตามธรรมเนียม
ธรรมเนียมมาก
ฮะ มันน่ารักนะของมันน่าซื้อ
แต่จริงๆอย่างพี่อะต้องโดนกระเป๋าหรือว่าเพราะกระเป๋ามันใช่นะแต่งตัวแบบนี้มันต้องกระเป๋าวันนั้น
ฉันก็อยากได้อยู่ที่เดินอะไรอวรคว้าตุ้มหูมานี่คือแบบจริงๆอยากได้กระเป๋าแต่มันรู้สึกว่า
นะ เราหลือกันอยู่เนี่ย <laughs> ไม่ได้มันเพิ่งแบบ
มันวันแรกเนอะ
แรกๆของทริปเองใช
เพราะว่าห่ลังจากเนี้ยไอ้ทริปล่องแม่น้ำดานูบนี่เราจะต้องเจอเวียนนาเจอพรากเจอบราติสลาวาเจอพัสเซาเจอบ
อืม เรา
blah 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 ซึ่ง
พูดเลยว่า
ยังไม่รู้ว่าจะเจออีกสักกี่ตลาด
หนทางนี้ยังอีกยาวไกล
แต่พี่โอเคป่ะ
มาก คอยกี้
เราไม่อยากบอกแม่ค้าน่ารักทุกร้านตามมาดูร้านนี้
โอ้ โอ้ นี่ชอบอันนี้
แกชอบอันนี้ใช่ไหม
นี่ตอนเด็กๆชอบเล่นมากๆ พี่การ
อะไร
ผู้ชายทอผ้า
เออว่าผู้ชายฮังการี
น่ารักเฮ้ยผู้ชายทอผ้า
เดี๋ยวนะถ้าหน้าตาไม่ดีฉันเลยไปเลยนะ
ดีด้วยฮะขอบอก
โอเคดี
ฮิปเตอร์มาก
นี่คุยกับแกนี่แกอาจจะทิมได้เนาะ I like your hat. Thank you. Nice nice.
ดีดีดีดาดาดี อาปีดาดีดาดาดี อาดีดาดีดาดาดี ปะปะดาปะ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 
ไหนลองมั่งลองมั่ง
Hi
อะไรวะ
Nice to meet you.
Nice to meet you.
โอ้มาครั้งนี้นี่เราได้เจอพวกเอลฟ์ด้วย เจ๋งมากๆ You touch his nose?
No.
Nose, nose.
จริงๆ มุมนี้มันเป็นมุมที่ใครอยากจะช็อปตลาดของ
ใช่
handmade local designer ก็มามุมนี้ ใครอยากจะเสียเงินให้แบบแบรนด์ทั้งหลาย
นู่นแบรนด์เนมเมืองนู้น
ไปทางนู้น
ซึ่งจริงๆถนนเส้นนี้มันคือมันเป็นจัตุรัส
ถนนช้อปปิ้งใช่ไหม
เป็นใช่เป็นถนนช้อปปิ้งอยู่แล้ว แล้วก็ในช่วงของฤดูกาลอย่างช่วงอย่างเงี้ยค่ะสปริงอย่างเงี้ยเขาก็จะมีตลาดแบบเนี้ยมาจัด
เซลไหมเซลไหม
ฤดูนี้ไม่เซลไม่เซล
ไม่แน่ใจใช่ไหม โอ้โหไอทั่วทั้ง Budapest เนี่ยนะมีวิหารมีโบสถ์นี่นับไม่ถ้วนเลย
ค่ะ อืม
แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าสำหรับชาว Budapest ที่ที่เป็นเหมือนศูนย์รวมจิตใจของชาวเมือง Budapest ก็ต้องที่นี่เลย
ค่ะ นี่เลยเซนต์สตีเฟน
ใช่
เขาบอกว่าสร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์ให้กับเซนต์สตีเฟนซึ่งเป็นกษัตริย์องค์แรกฮังการี
นี่สร้างตั้งแต่ช่วงกลางศตวรรษที่19นะตอนสร้างใช้เวลาสร้างเขาบอก50กว่าปีเนี่ยกว่าจะเสร็จ
นี่ดูข้างนอกก็สวยงามอลังการเพราะอยู่ใจกลางเมืองนะเขาบอกข้างในอ่ะยิ่งอลังกว่าอีก
งั้นไปดูกันไหมล่ะ
ไปดูใกล้ๆกัน
แต่ไม่รู้เปิดไม่เปิดอะไรยังไงก็ลองไปดูแล้วกันเนาะเราก็เป็นอย่างนี้ตลอดแบบว่าไปดูก่อนน่ะเห็นไม่เห็นค่อยว่ากัน
ไปดูก่อน
อุ้ยพอเข้าไปดูแล้วแบบว่า
สวย
อ๋อ
สวยงามอลังการแล้วเขามีพิธีกรรมอยู่ด้วยตะกี้
คือไม่คิดอะว่าแบบ
จริงๆมันเหมือนเป็นโบสถ์ที่เขาเรียกโบสถ์ของชาวเมืองนี่ตะกี้เขาก็มาทำพิธีกรรมของเขา
ดูแบบดู
เป็นโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์ของเขาอ่ะใช
ดูศักดิ์สิทธิ์ดูเขาเรียกอะไรนะเข้มขลัง
่ ใช่ข้างในเนี้ย
very very เข้มขลัง
ห้ามพูดเสียงดังห้ามพูดกันเลยด้วยซ้ำเข้าไปต้องสงบ
ใช่เรียกว่าเป็นอีกโบสถ์หนึ่งที่ทำให้เรา เข้าไปแล้วรู้สึกสัมผัสได้เลยนะว่าแบบโอ้โหโบสถ์นี้คือมีความไม่ธรรมดาอาจจะมีรูปปั้นของพวก
ใช่ นักบุญเนาะ
นักบุญหรืออะไรเทพหรืออะไรเงี้ยน้อยแต่ว่าก็ชวนให้รู้สึกแบบนั้นได้อาจจะแบบยอดโดมหรืออะไรก็ตามเพราะว่าที่เนี่ยค่อนข้างสูงเกือบ100
ค่ะ
เมตรอ่ะ
เห็นบอกว่ายอดโดมข้างบนเนี่ยสามารถถ้าขึ้นไปข้างบนแล้วก็จะเห็นเมือง Budapest ทั้งเมืองได้
ใช่ก็มองเห็นได้น่าจะมองเห็นไปฝั่งเพราะนี้ฝั่งเปสใช่ไหมน่าจะฝั่งบูดาได้เพราะว่ามันสูงอ่ะ
เปสน่าไปถึงนู่นเลย
มันทำให้เรารู้เลยว่าโลกของคนเดินทางเนาะพลาดอะไรก็ได้คือก็พลาดได้อ่ะพลาดเพื่อให้เราได้กลับมา
มาอีก
กลับมาอีก
<laughs> พาเพิ่งมาซ้ำมาซ้ำ
ใช่ บางทีเราไม่ต้องแบบโอ้ยไปแล้วต้องครบอย่างเงี้ย
ชอบที่แกมคือบอกว่าค่อยๆเดินจิบกันไปเรื่อยๆ
อืม
ทีละนิดทีละนิดทีละนิดการเดินทางไม่ใช่ว่าชีวิตนี้จะมาที่นี่ครั้งเดียวมาอีกได้
ใช่ ใช่ แต่อย่างน้อยวันนี้ก็ เซนต์สตีเฟนทำให้เราอิ่มเอมไป
อืม
จริงๆข้างหน้าเนี่ยนะใครไม่รีบร้อนไปไหนมีคา
ใช
เฟ่ตลอ่ดแนวเลยจ้า
นี่เดี๋ยวนี้เขาคิดไอเนี่ยเซกเวนะพี่ คนเล่นกัน
ฮิตมากฮิตมากที่ Budapest กำลังฮิตมากคนนี้ซิ่งกันซิ่งด้วยเซกเวย์
นักท่องเที่ยวไม่เดินแล้วอ่ะ
ใช่
ใช้เซกเวกันเยอะเลยมีหลากหลายขนาด
ส่วนเราก็ใช้บริการรถเมล์สาย 99 กันต่อไป
ไป ก้าวกันไปเรื่อยๆ
99สนุกไหมสนุกไหมมา Budapest
มันนอกจากสนุกแล้วมันอิ่มเอมมันมีความสุขนะกับอากาศกับบรรยากาศกับสถาปัตยกรรม
เขาถึงบอกไงมันเป็นเมืองที่แบบมีความสุนทรีลอยอ้อยอิ่งอยู่ในอากาศมีสวนมีสถาปัตยกรรมให้เราดู
ใช
ผู้คนแบบยิ้มแย้มนะพูดถึงอันนี้ผิดคาดอันนี้ผิดคาดหรือว่าคราวมาคราวที่แล้วรู้สึกเร่งรีบไปจนไม่ได้สัมผัส
่ คนน่ารัก ผู้คนน่ารัก พี่อาจจะรีบไงรีบ
ผู้คน
แต่ครั้งนี้ได้สัมผัสเยอะเลย
ครั้งนี้ใช่แล้วก็จริงๆถ้าส่วนตัวที่พี่ชอบอ่ะพี่ชอบตอนได้ออกมา night seeing
อืม
คือมา Budapest คราวที่แล้วก็แบบไม่ได้ออกมาบางมันอาจจะหนาวไงแกแต่ครั้งนี้อากาศดีรู้สึกอิ่มเหมือนกันกับไฟกับอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ใช่ ครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้ล่องแค่อยู่ใน Budapest ไง
ใช่
มันล่องไปเรื่อยๆใช่
คราวนี้ไม่ได้ลองแค่ฮังการี แต่เรายังมี ตึ๊ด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 มีไปบราติสลาวาที่สโลวาเกียไปเวียนา
หลายเมือง อืม
ของออสเตรียพาเซาแล้วก็ไปปิดท้ายที่พราก
ครับ
อิ่มแน่ๆกับการเดินทาง
งั้นเราออกเดินทางกันต่อค่ะ
ไปกับเราค่ะ
พาซ่าบาซา
พาซ่าบาซา
ช่วง Trick a Trip โดย Toyota Fortuner New Legend of Pride ใช่ค่ะ
มาแล้วเสียแน่ๆ
ทุกร้านทุกร้าน
ดูสิ นี่ นะคือมันของมันตะมุตะมิทุกร้านมันของอะไรก็ไม่รู้ทำกันมาอะไรยังไงนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มาฮังการีแต่มีความรู้สึกว่าวันนี้พ่อค้าแม่ค้าของตลาดเนี้ยทำให้รู้สึกว่าคนฮังการีน่ารักแฮะ
ตะมุตะมิ คือ น่ารักน่ารัก
คืออ๋ออยากถ่ายอ๋อแค่ถ่ายเลยหรือเราจะขอให้เขาทำดูอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็แต่งตัวเก๋ด้วยทุกคน
ใช
แต่ง่ตัวมีสไตล์แต่ละคนมากมาย
คือดูชิคๆแนวแนวอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ ก็แนะนำนะคะว่าควรจะมาเดือนเมษาเพราะว่าเขาจะมีตลาดแบบนี้นะเดือนเมษาแต่ว่าถ้าจะเดินช้อปปิ้งเนี่ยจตุรัสเนี้ยมาได้เมื่อไหร่ก็มาได้
ทุกวัน ตลอดตลอดนี่มีเต็มยาวพืชไปเลยแล้วเหมือนมีแบบความรื่นเริงมีอาหารการกินเนี่ยเห็นไหมเราคุยอยู่เราก็ได้ยินเสียงเพลงอยู่ตลอด
ตลอดเลย ใช่ค่ะ วงรู้สึกวงเล่นตรงนู้น
น่าจะเล่นมุมโน้นอะดูแล้วไม่แนะนำให้มาถ้าไม่อยากเสียตังค์
<laughs>